สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวอีสานสะออนกะพาออกมาย่างเล่นข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่แต่ในห้องหลายก็บ่เป็นตาอยู่พี่น้อง ย่างยืดเส้นยืดสายหาชมไม้ชมไหลไปเนาะครับเนาะ ช่วงเวลาเย็นๆเนาะพี่น้อง ก็อีกจัก 2-3 มื้อก็สิออกไปหาแล่นรถแล้วล่ะครับ ก็สิไปลองเบิ่งว่ามันสถานการณ์มันสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตกดีเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เป็นไม้มงคลเด้อพี่น้อง แต่ว่าผมบ่ฮู้ชื่อครับ เพราะว่าอาจารย์เพิ่นปลูกไว้เนาะครับเนาะ ก็มันแม่นต้นอิหยังก็บ่ฮู้จักคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อาจารย์เพิ่นปลูกไว้หลายต้นอยู่ งามๆพี่น้อง อาจารย์เพิ่นเป็นคนมักแต่งสวนจัดสวนเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกไม้ ปลูกไม้มงคล ปลูกพวกหว่าน พวกไม้ด่าง ไม้หยังแหน่ มันมีอยู่หลายหม่องเด้อพี่น้อง ต้นหยังล่ะพี่น้อง ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับเด้อนี่ อาจารย์เพิ่นปลูกไว้เนาะครับเนาะ กำลังงามพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับเด้อ เพราะว่าผมบ่รู้จักชื่อเด้อครับเด้อ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆครับผม เป็นไม้มงคลชนิดใดน้อพี่น้อง ไม้ด่างก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ด่างแบบนี้มีราคาบ่ฮู้คือกันล่ะพี่น้อง <laughs> กำลังฮิตเนาะพี่น้องเนาะ ไม้ด่างช่วงนี้เนาะครับ อันนี้แม่นต้นอิหยังพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักบ่นี่ ใบนี่มันเงางามเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหว่านหรือเป็นไม้มงคลชนิดใดกะ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับเด้อ ไม้ด่างก็หลายชนิดอยู่ครับ ก็มีหลายประเภทเนาะพี่น้อง ด่างแบบนี้มีราคาบ่น้อพี่น้องเนาะ <laughs> ช่วงนี้ไม้ด่างกำลังฮิตเนาะพี่น้องเนาะกำลังฟีเวอร์ว่าซั่น <laughs> จักเว้าถูกบ่ถูกดอกพี่น้อง ก็ มันมีหลายแบบหลายด่างเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่คนมักคนชอบเนาะครับเนาะ ก็ เบิ่งๆกันไปพี่น้อง อันนี้ก็เด็กน้อยบ่ได้เข้าโรงเรียนก็ สนามหญ้าก็งามครับ เขียวชอุ่ม ภารโรงเพิ่นเพิ่งตัดไปเมื่อวานนี้ครับ ก็ ลื่นหูลื่นตาดีอยู่เนาะพี่น้อง ก็ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเชือกตัวนี้ก็เอาไว้แต่ให้สอนลูกเสือเด้อพี่น้องเด้อ พริกกำลังงามเลยพี่น้อง รอบที่แล้วผมก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วมันบ่ทันได้งามปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็มาเลาะเบิ่งใหม่เนาะพี่น้อง ก็มีพริก พริกขี้หนูก็มีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งพริกขี้หนูครับ ดกคือกันครับ แต่ว่าหั้ง เห็นบ่น้อมันลี้อยู่ในใบพู้นเด้พี่น้อง สุกแล้วก็มีพี่น้อง มันลี้อยู่ใต้ๆพู้นพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะสวัสดีครับ